อ้าวสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาลองบอกวิธีการเล่นคุกกี้รันบน คอมหรือ PC ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ซึ่งผมแคปหน้าจอไม่ค่อยเป็นว่ะก็เอาแบบง่ายๆเลยแล้วกัน เราต้องไปโหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะ แอปตัวที่อยู่ตรงเนี้ยไปโหลดมาก่อน เสร็จแล้วก็ติดตั้ง เดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์ของตัวโหลดแอปตัวนี้เอาไว้ ซึ่งเวลาติดตั้งเนี่ยใช้เวลาก็นานพอสมควรโหลดส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะ โหลดแล้วโหลดอีกก็งงแม่งโปรแกรมค้างเปล่าวะกูโดนต้มกูโดนไวรัสหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันจะลงนานหน่อย เสร็จแล้วเราก็มันพอลงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะพาเราเข้ามาหน้าอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ของโปรแกรมแล้วก็ลิงก์ที่พี่คนที่เขาทำให้ผมทำเป็นเนี่ย สำหรับใครที่ดูวิธีของผมแล้วมันงงมันไม่เข้าใจก็ไปดูของพี่เขาซึ่งจะนานกว่า ซึ่งพอมาถึงของผมเนี่ยให้ ล็อกอินเข้า account ก่อนปุ๊บเหมือนที่พี่เขาบอกเนี่ยล็อกอินเข้าปุ๊บแล้วก็โหลดเกมอะไรพวกนี้โหลดแชร์ก็โหลดคุกกี้รันคุกกี้รันโหลดเสร็จแล้วมันก็มา ถ้าใครไม่เจอนะให้กดที่ Google เนี่ย เราต้องกดที่อันนี้ปุ๊บมันจะเจอแอปของ แอปที่มันเป็นของ Google Store น่ะถามว่าพิมพ์ภาษาไทยได้ไหมบอกเลยกูพิมพ์ไม่ได้อ่ะลองแบบดวงแต่งดูแล้วก็แม่งยังพิมพ์ไม่ได้อยู่ดีก็ใช้ไม่ได้อ่ะมั้งแต่แล้วก็เข้าเกมรีบๆจบนะฮะเข้าเกมปุ๊บ เวลาเข้าเกมนะครับก็จะเหมือนกันเข้าในมือถือก็จะโหลดนานหน่อยถึงคุณจะมีแรม32 กิกในเครื่องก็ไม่พอการใช้แรมเนี่ยจะเป็นการใช้แรม sync กับเครื่องนะครับแรมมี8กิกมันก็ความเร็วก็จะเป็น8กิกซึ่งแม่งไม่ได้ไวขึ้นเลยนะฮะใครที่มาถึงหน้านี้เนี่ยมันจะเหมือนในมือถือตอนที่เราโหลดไลน์มาครั้งแรกแล้วลบไลน์ไปแล้วเนี่ยเราต้องล็อกอินอีเมลแล้วก็รหัสผ่านของไลน์เข้าไปที่ยืนยันกับทาง Google ไว้นะฮะ Google Gmail อะไรพวกนี้ก็ล็อกอินเข้ามาไม่จะเป็นหน้าอย่างนี้ แล้วมันก็จะโหลดได้เลยครับโอเคไม่ต้องรออะไรนะครับ ต้องมีเน็ตนะบอกไว้เลยต้องมีเน็ตซึ่งใครที่หลุดบ่อยอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมเล่นมาประมาณเกือบชั่วโมงก็ไม่หลุดก็เล่นได้สบายๆลื่นๆโอเคสามารถถามว่าเล่นเกมอื่นได้ไหมก็คิดว่าได้นะแต่ว่าผมลองดูแล้วก็บางเกมที่มันเป็นภาพ 3D อ่ะเล่นไม่ได้ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยก็จะเหมือนแบบ เหมือนในโทรศัพท์ทุกอย่างครับ เหมือนในโทรศัพท์ทุกอย่างซึ่งพอกดปุ๊บ จดหมายเนี่ยเวลากดเราใช้เมาส์นะครับคลิกซ้าย คลิกซ้ายเอาคลิกซ้ายแล้วก็กดตกลงแม่งรู้สึกขั้นตอนนี้นี่จะนานนะไม่สะดวกในการมารับของขวัญนี้เท่าไหร่ แล้วสิ่งที่สำคัญในการเล่นในPC หรือคอมเนี่ยก็คือสมบัติ มาเข้ามาแล้วหลายๆคนคงลืมนะฮะของผมก็จะยังกากๆอยู่นะครับก็ต้องมาใส่ก่อนนะมาใส่ก่อนไม่งั้นมันจะไม่ติดตั้งมาให้เอาเข้าสู่การเล่นเลยแล้วกันเปลี่ยนแพทได้ไหมเนี่ยขอตัวนี้แล้วกันใช้น้องทองหยิบทองหยอดก่อน สำหรับการในนี้นะฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาไว้ใช้ในแนวตั้งเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวนี้ให้คลิกซ้ายแล้วก็ลากคลิกซ้ายแล้วก็ลากคลิกซ้ายแล้วก็ลากเรือจะขึ้นลงก็ได้เดี๋ยวลองดูว่าขึ้นลงได้ไหมนะ ขึ้นลงก็ได้ฮะขึ้นลงก็จะเป็นการอย่างนี้หรือไม่ก็ใช้ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของคอมของเมาส์ก็ได้ โอเคเมื่อมาเรามาเล่นแล้วเนี่ยก็กดเริ่ม ต้องใช้กับเมาส์นะ ใช้กับเมาส์เมื่อเวลาจะผลักตัวแล้วมันจะเป็นตัวไอคอนขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เมาส์กดนะครับอย่ากดเพลินนะฮะเตรียมมือไว้กดด้วย เริ่ม ซึ่งปุ่มการบังคับเนี่ยปุ่มกระโดดจะเป็นลูกศรซ้ายปุ่มมุดจะเป็นลูกศรขวาอย่างเงี้ยปื๊ดปื๊ดอันนี้คือมุดแล้วก็กระโดดดึงดึงดึงประมาณนี้นะฮะ พวกที่ปั๊มเงินกันเนี่ยก็ใช้พวกนี้แหละเล่นเท่าที่ผมดูมาคงไม่ได้ปั๊มในมือถือกันหรอกแล้วไม่รู้เล่นคุกกี้รันทำไมต้องไปปั๊มกันนะฮะเล่นเองก็สนุกอยู่แล้วนะมันท้าทายดีเนาะเล่นเอง บางคนก็เล่นเนี่ยอวดเพื่อนรีบไงรีบโชว์โอเคก็ประมาณนี้ ซึ่งเมื่อเล่นในคอมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการกะระยะเนี่ยมันจะดีกว่าเล่นในมือถือเพราะมือถือผมเนี่ยจอเล็กใครที่ใช้ iPad ไปก็คงจะเล่นง่ายเนาะแต่สำหรับคนที่มือถือจอเล็กเนี่ยเล่นในคอมน่าจะดีกว่า โอเคเนี่ยเห็นไหมการกะระยะเราเนี่ยจะแม่นกว่าเห็นไหมกระโดดในระยะประชันชิดได้เลย ไม่ได้แล้วว่ะพลาดนะโอเคมาแล้วเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวปล่อยมันชนตายแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรฮะก็ไว้รีวิวได้รีวิวเทคนิคของตัวเองได้เมื่อแบบเราอัดคลิปในมือถือไม่เป็นเนี่ยก็ทำวิธีนี้เอาแล้วกัน โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากก็จบแหละปึ๊บ เห็นไหมเงินนี่แป๊บเดียวเล่นแบบซุยๆได้700อ่ะ แต่เวลามาถึงหน้านี้จะโหลดนานหน่อย ก็ไม่มีอะไรฮะเมื่อเราจอกับเกมก็กดจึ๊ก ออก ที่สำคัญนะฮะปุ่มนี้คือปุ่มขยายหน้าจอใหญ่และขยายหน้าจอให้เล็กลงอันนี้คือปุ่มแชร์นี่คือปุ่มปิดสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอของเกมครูเป็นพม่าเปล่าเนี่ยพูดไม่ค่อยชัดเป็นหน้าจอของเกมเกมอื่นเราสามารถลองโหลดมาดูได้นะฮะเผื่อมันจะเล่นได้ก็ตามนั้นเมื่อปิดก็ปิด